นิทานดราม่ากฎเงาแห่งเงิน อำนาจ และใจคน EP หก ราคาที่ไม่เขียนในสัญญา อำนาจไม่เก็บเงิน มันเก็บตัวตน ไม่มีใครบอกเรว่า อำนาจมีค่าเช่า ไม่ใช่ค่าเช่าเป็นเงิน แต่เป็นชีวิตประจำวัน ตั้งแต่วันที่เขากลายเป็นศูนย์กลาง เรเริ่มนอนหลับไม่เต็มตา ไม่ใช่เพราะกลัวจน แต่เพราะกลัวพลาด พลาดคำพูด พลาดสีหน้า พลาดจังหวะ พลาดความรู้สึกของคนอื่น เพราะเมื่อคนอยู่สูง ทุกการขยับมีคนเอาไปตีความ กฎข้อที่ เจ็ด ของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์อำนาจไม่ได้ทำให้คุณเป็นอิสระ มันทำให้คุณถูกจับตามองตลอดเวลา เรเริ่มสังเกตว่าคนรอบตัวไม่ได้มองเขาเป็นคน แต่เป็นทรัพยากร บางคนเข้ามาเพื่อยืมชื่อ บางคนเข้ามาเพื่อยืมความน่าเชื่อถือ บางคนเข้ามาเพื่อยืมแรงบันดาลใจไปขายต่อ และเรเริ่มแยกไม่ออกว่าใครอยู่เพราะเขา หรือใครอยู่เพราะสิ่งที่เขาแทนค่า นี่คือราคาที่ไม่มีใครพูดถึง วันที่คุณมีอำนาจ ความจริงใจจะกลายเป็นของหายาก เพราะคนจะพูดในสิ่งที่เขาคิดว่าคุณอยากได้ยิน ไม่ใช่ในสิ่งที่เขาคิดจริง เรเริ่มคิดถึงวันเก่า วันที่เขายังจน แต่รู้ว่าใครเกลียด ใครรัก ใครดูถูก ใครเมตตา ตอนนั้นมันเจ็บ แต่จริง ตอนนี้มันสบาย แต่หลอก และความหลอกทำลายคนช้ากว่าความจน แต่ลึกกว่า คืนหนึ่ง มีคนเตือนเร เสียงเบา ไม่หวังผล ไม่เอาหน้า คุณเริ่มเชื่อเสียงปรบมือมากกว่าสัญชาตญาณตัวเองแล้ว เรไม่โกรธ แต่เขาไม่ฟัง เพราะอีกกฎหนึ่งของอำนาจคือคำเตือนที่จริงมักจะมาจากคนที่คุณกำลังจะเสียไป เรเลือกความนิ่งแทนความจริง เลือกภาพแทนความรู้สึก เลือกความมั่นคงแทนความสัมพันธ์ และนั่นคือวันที่เขาเริ่มโดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน คนรอบตัวมากขึ้น แต่คนที่พูดความจริงหายไป เรเริ่มเข้าใจว่าอำนาจไม่ต้องการเพื่อน มันต้องการผู้เล่น และผู้เล่นจะไม่รักคุณ เขารักตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ แต่เกมยังไม่จบ มันแค่เปลี่ยนระดับ เพราะหลังจากเงิน หลังจากอิทธิพล สิ่งเดียวที่เหลือให้แย่งคืออำนาจเหนืออำนาจ EP เจ็ด ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า เรก้าวเข้าไปในเกมที่ไม่มีใครพูดชื่อ เกมที่เงินไม่พอ ชื่อเสียงไม่พอ และความดีไม่มีค่าเลย เกมที่เรียกว่าเกมของผู้คุมเกม ถ้าคุณยังฟังอยู่จำไว้ให้ดี ไม่ใช่ทุกคนที่ขึ้นไปได้จะลงมาได้เหมือนเดิม